HalfThai Irish.
HalfThai Irish.
HalfThai Irish.
<laughs>
สวัสดีค่ะ มาพบกับ HalfThai Irish กันทุกๆวันนะคะ ในเวลา เจ็ดโมงเช้าค่ะ คลิปนี้ต่อจากคลิปเมื่อวานนะคะ หลังจากที่คลุมพลาสติกไปจนสุดมุมที่ต้องการแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ได้เวลาที่จะเอาหินมาวางทับพลาสติกอีกรอบนะคะ
ต้องเอาคลุมลงไปเลย คลุมลงไปให้หมด โอ้ยเมื่อยค่ะ กว่าจะทำมาจนถึงตรงนี้ ถอยก่อน โอแลนด์แบบนี้จะไปจัดสวนตรงนู้น อ่ะช่วยหิ้วหน่อยเร็วๆ จับตรงนี้ จับตรงนี้เร็วๆ อันนี้วางไว้ก่อน จับตรงนี้เร็วๆ ช่วยหิ้วหน่อย โอเคอึ๊บ one two three
I will help too. I will help.
โอเค one two three Mommy gonna put it here. Oh, sorry. You okay?
Yeah.
Good boy. No.
Buffalo.
นี่ ไปได้ขอนไม้มา ต่อไม้ เด็กๆช่วยหิ้วเก่งมากครับ
More. Mommy. Mommy, I'm cleaning up the stuff.
เก่งมากลูก
Why those things are mad? I'm making a fire. Fire, blow, blow, blow. Fire, you can make it. Na, na. Fire, fire, you can make it. Na, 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 na. Na, na, na. What? A furry. Bird, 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 and fun flowers. Um, okay. Okay. Hello.
พี่เล็กฉุดมือน้องหน่อยลูก ฉุดมือน้องขึ้นหน่อยลูก จับมือน้องขึ้นหน่อยเร็ว ดึงมือน้องขึ้นหน่อย น้องลุกไม่ขึ้น อึ๊บ ได้ไหม Good boy เก่งมาก
Another furry. Oh.
ค่ะ ตอนนี้ก็คลุมถุงพลาสติกมาจนเสร็จแล้วนะคะ คือคลุมยาวมาจนถึงในเขตที่ตัวเองต้องการแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นช่วงที่ต้องนำหินเอามาวางทับกันแล้วล่ะค่ะ ถุงพลาสติกสีดำที่ใช้นี่นะคะ ก็จะเป็นถุงพลาสติกใส่ขยะค่ะ ก็เอามาตัดแล้วก็วางคลุมนะคะ มันก็ไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถอยู่ได้นานขนาดไหน เพราะว่าเขาทำให้สามารถย่อยสลายได้ อเล็กตั้งใจทำความสะอาดช่วยมากเลยค่ะ
<laughs> เก่งมากครับอเล็กซ์ ค่ะทีนี้เราก็มาเอาหินนะคะ หินที่เคยขุดทิ้งเอาไว้ ขุดออกมาจาก ดินตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะได้กองใหญ่มาก ก็จะมาเอาหินตรงนี้ละค่ะ ไปกลบต้นไม้ทำสวนหย่อมของเราต่อไป นะคะ น่า ได้หลายถังแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยกไปใส่กันเลย โอ้ย
เด็กๆก็พากันเล่นกันไปตามประสาค่ะ เก็บลูกเบอร์รี่แล้วก็มาเหยียบเล่น <laughs>
เริ่มใส่ตรงนี้ก่อนเลย ไม่เอาไม่เอาดิน เดี๋ยวหญ้ามันจะเกิด
ค่ะ ตอนนี้ก็จะค่อยๆนำหินเอามาวางเรียงลงไปนะคะ ตอนแรกที่ทำนะคะ ก็กะว่าจะเอาหินมาทำความสะอาดก่อนที่จะเอามาวางลงไปค่ะ แต่ทีนี้เปลี่ยนใจค่ะ เพราะว่าคิดว่ามันคงใช้เวลานานเกินไป ความอดทนไม่ค่อยเยอะค่ะ <laughs>
สอง
ตอนนี้ก็จะพยายามเอาหินไปทับช่วงรอยต่อของพลาสติกนะคะ เพราะว่ากันลมที่พัดแรงๆพัดเอาถุงพลาสติกออกไปค่ะ เพราะที่นี่ลมแรงแทบทุกวันค่ะ มือใหม่หัดทำสวนค่ะ ไม่เคยทำสวนดอกไม้หรือว่าไม่เคยทำสวนปลูกผักมาก่อนเลยนะคะ พอมาทำตอนนี้รู้เลยค่ะว่าใช้พลังงานในการทำมาก นึกถึงคนที่จัดสวนได้สวยๆนะคะ เขาเก่งมากจริงๆค่ะ ปลูกดอกไม้นี่ก็นอกจากจะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้เราได้ออกกำลังกายนะคะ คิดได้คิดได้ใช้สมองของตัวเองด้วยค่ะว่าจะออกแบบสวนหย่อมตัวเองออกมาแบบไหนนะคะแต่คนที่ไม่เคยมีไอเดียแบบเล็กนี่คงต้องคิดอยู่นานเหมือนกันค่ะ เพราะตอนนี้ค่ะ เอ่อ คิดแค่ว่าเอาตรงนี้เนี่ยให้มันดูเรียบร้อยแค่นั้นก่อนค่ะ ลองทำตรงนี้ดูก่อนส่วนเล็กๆนะคะ แล้วก็ถ้ามันออกมาแล้วดูดีหรือว่าเราพอใจในสิ่งที่เราทำแล้วก็เดี๋ยวค่อยขยับขยายไปตรงบริเวณอื่นต่อค่ะ แต่ก็คงต้องเรียนรู้เทคนิคอื่นๆเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าไม่เคยรู้เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับวัตถุดิบหรือว่าวัสดุที่จะต้องเอามาใช้ในการทำสวนหย่อมมาก่อนเลยค่ะ
Go.
<laughs>
Go. Go. A diamond, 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 button, put it in the pot and the what is nine, two, ten. Always trying to hit that.
วางลงเบาๆนะครับลูกวางสวยๆใช่แล้วถุงมันจะได้ไม่ขาดเพราะว่าถ้ามันขาดแล้วเดี๋ยว
It's roses.
ใช่ เพราะว่าถ้าถุงมันขาดแล้วเดี๋ยวน้ำมันซึมต้นหญ้ามันจะเกิดได้ โอแลนเดี๋ยวลูก โอแลนเบาลูกเบาทางนี้ลูกทางนี้ ตายแล้วต้นไม้ข่อยเหมือนแล้วบักกีดื้อไง สำหรับคลิปนี้นะคะก็คงเอาไว้แค่นี้กันก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำต่อนะคะ
That's not
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง HalfThai Irish ด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะคะ เจ็ดนาฬิกา ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการของ HalfThai Irish มาโดยตลอดค่ะแล้วมาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะไหนสวัสดีครับสิลูกสวัสดีครับทุกคนสิลูกอเล็กซ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทำมือยังไงพี่อเล็กซ์
สวัสดีค่ะ
ทางไหนทางไหนสวัสดีครับทางทางไหน
สวัสดีค่ะ
เอาถอดกางเกงออกด้วยเร็ว
No.
มันเปื้อน รองเท้ามาไว้ตรงนี้ข้างพี่อเล็กนี่ มาเร็วถือมา วางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้ข้างพี่อเล็กนี่ อืม วางไว้ตรงข้างพี่อเล็ก
Rainbow,
<laughs> โอ้ยกับว่างติดกันก็ได้ดอก
rainbow.
เดี๋ยวเขาก็สีฮู้
One, two.
ช่วงนี้คือช่วงต่อต้านใช่ไหม
Hi,
โอแลน
hi,
วางไว้
hi, วางตรงนี้
พี่อเล็กเอากองเสื้อผ้าไปไว้ที่ซักผ้า
อืม
โอแลนไปถอดกางเกงออก
อ่ะ
ไปพี่อเล็กเอาไปไว้ที่หน้าเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าก็พังเดี๋ยว เดี๋ยวมามีต้องล้างโคลนมันออกก่อน ไม่จะมันใส่ง่ายเนาะ